ตอนนี้ผมอยู่แถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับ นี่เลยที่เขาเรียกว่าเลียบด่วนนะครับ ก็จะมีทางด่วนอยู่นะครับ ซึ่งอยู่กรุงเทพนะครับ เกตบางกะปิลาดพร้าวโชคชัยสี่นี่แหละครับ เขาก็มีทางเท้านะครับ นี่กรุงเทพเมืองศิวิไลนะครับ หลายคนคิดว่ากรุงเทพจะมีตึกราบ้านช่อง สวยงามแต่ผมพามาดูมุมหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่เลย มัมเบอรี่นะครับ นี่นะหรือกรุงเทพ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ กรุงเทพนะครับดูครับเหมือนต่างจังหวัดเลย มีเสียงนกร้องด้วย มีป่ากล้วยนะครับ พงหญ้า โน่น ทางนะครับนี่คือทางในกรุงเทพนะครับ ใครจะคิดว่ากรุงเทพ จะมีทางแบบนี้นะครับ โอ้โอนี่หรือบางกอกเหมือนกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา มีปลักไฟมากมาย โอ้ นี่คือกรุงเทพนะครับ ซึ่งหลายคนคิดว่ากรุงเทพจะเป็น เมืองที่มีตึกราบ้านช่องถนนสวยงาม และมีผู้คนมากมายแต่นี่ เหมือนต่างจังหวัดเลยนะครับ ป๊าดดูสิครับ โอ้โห เราอย่าคิดว่า สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็นมันจะเหมือนกันนะครับ ต้องมาสัมผัสจริงๆนี่คือกรุงเทพ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่วัดว่าชุมชนนั้นเจริญและมีผู้คนมากมายหรือไม่นั่นก็คือเซเว่นนะครับ ซึ่งถ้าชุมชนไหน เป็นชุมชนที่มีผู้คนมากมายมีกำลังซื้อนะครับก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับ นี่ผมออกมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น อีกซอยหนึ่งนะครับโยธินพัฒนานะครับถือว่าก็จะเจริญอยู่ครับมีสตูดิโอมีสำนักงานออฟฟิศนะครับ มีหมู่บ้าน หรูเลยครับแล้วก็มีห้างนะครับ ตลอดถนนโยธินนี้ก็มีห้างหัวท้ายคริสตัลเซ็นทรัลนะครับโลตัสแมคโครมีเยอะเลยนะครับ ถือว่าเจริญอยู่นะครับ เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมพามาชมกรุงเทพในมุมที่คุณไม่เคยเห็นแน่นอน ครับคือแถว เลียบด่วนโยธินพัฒนานี่เองมากันนะครับ